อ่ะสวัสดีครับทุกท่านอัปเดตกัน อันนี้ก็เป็นราคาสุดท้ายแล้ว เพราะว่าผมขายนี่คือระบายรถออกนะ แต่เสียดายมากที่ขายราคานี้แต่ว่า ก็ตามกลไกตลาดไป ก็ปกติผมขายคันนี้ห้าหมื่นเก้าใช่ไหมผมลดราคาสุดๆเลยอาจจะบอกข้อมูลกันคันนี้เป็น Chevrolet Aveo ปี สองพันสิบสอง ติดแก๊ส เอ็น จี วี จากโรงงานใช้ได้ทั้งแก๊สและน้ำมัน คือมันบังคับต้องเติมน้ำมันด้วยเพราะว่าต้องสตาร์ทด้วยน้ำมันเท่านั้นนะครับผมมันมันเพราะระบบมันทำมาแบบนั้นนะครับ ประหยัดมากโลนึงบาทนิดๆถ้าทางไกลเนี่ยไม่ถึงบาท โอเคผมลดราคาจาก ห้าหมื่นเก้าพัน เหลือ สี่หมื่นเก้าพัน แล้วตอนนี้มีเสียงเพลาขับดังใช่ไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลาขับให้ด้วยในราคานี้ไม่บวกเพิ่ม ก็ใครสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยครับผม เชฟเป็นรถขับดีรถคันนี้เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นแอร์หนาว นะครับผมเพลาขับนี่เดี๋ยวจัดการให้ช่วงล่างที่เหลือนี่ถือว่าดีแน่นมาก นี่สภาพห้องเครื่องนะครับทุกท่านนี่ดูดิสติกเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบ เดิมเนียนนะครับผม ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บาน คือหารถใช้งานแบบ ขึ้นรถปุ๊บเนี่ยบิดสตาร์ทแล้วแบบ พร้อมไปอ่ะ ไม่มีงอแงเนี่ยคันนี้จริงๆผมตลอดที่ผมใช้มาตั้ง สี่ห้า เดือนมัน เนี่ยภายในแบบ ยังใหม่เลยดูดิเบาะไม่มีขาดเลยด้วย เนียนกริบพวงมาลัยยังสวยเลยเพราะว่ามันวิ่งแค่แสนหกวิ่งน้อยมาก อ่าก็เอาประตูเนี่ยเซ็นทรัลล็อกบานนี้ใช้ไม่ได้แต่ใช้มือเปิดได้นะครับผม ก็ผมระบายรถออกเพราะว่าไม่มีไม่มีที่จอดนะทุกท่าน กระจกไฟฟ้าสี่บานปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้หมดโอเค เกียร์ออโต้นะครับผม ขับดีมากเหยียบร้อยยี่สิบ ปล่อยมือนิ่งๆเลยคันนี้ จะสตาร์ทเครื่องให้ดูเนี่ย เห็นปะบิดปุ๊บก็ติดปั๊บนี่เครื่องทำงานแล้วเนี่ย เนี่ยเครื่องทำงาน พร้อมใช้ครับคันนี้ เสียงเครื่องเงียบแบบ เดี๋ยวปิดฝาโปร่งให้ดูครับมันจะยิ่งเงียบ นี่ พอปิดฝาโปร่งไปเงียบเงียบหนักกว่าเดิมอีกนะ ไฟลงไฟเหลืองนี่อย่าไปคิดมากครับทุกท่านเปลี่ยนเอาพันกว่าบาท แต่เนี้ยคือ ผมขายในราคาคือกำไรแทบไม่เหลือแล้ว <laughs> ก็อย่างที่บอกว่าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะคันนี้ เรื่องใช้งานเนี่ยถือว่าพร้อมใช้ ถังแก๊สมีอายุอีกประมาณ สี่หรือห้าปียาวๆนะทุกท่าน อืมเนี่ยไม่มีชนหนัก มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเรื่องปกติครับผมชนหนักไม่มี ฝาท้ายกดเปิดด้วยปุ่มนี้ใช้งานได้นี่ขวดน้ำเต็มไปหมด นี่น้ำกินนะทุกท่านเออไม่ใช่ว่า น้ำเติมรถนะน้ำกินเนี่ยดูดิ เนี่ย เอาไว้ขายเอาขวด เป็นรถใช้งานจริงจริงคันนี้แบบ อืมก็เสียดายแต่ก็ต้องระบายรถออกรถมันเยอะเหลือเกินจอดเต็มไปหมดแล้ว โอเคใครสนใจโทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้เดี๋ยวเปิดเบาะหลังให้ดูว่ายังสวยอยู่เลย นี่ดูดิ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน นะถ้าไม่ไม่ต่อผมราคาเนี้ย ผมทำการเปลี่ยนเพลาขับให้ นะก็ให้มันไม่มีเสียงตอนเลี้ยวอ่ะมันมันใช้งานได้ปกติวิ่งพวงมาลงพวงมาลัยไม่มีสั่นแค่มันมีเสียงตอนเลี้ยวแต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เนี่ยมีมีรอยบุบนิดๆหน่อยๆตั้งแต่เจ้าของเดิมนะไม่ใช่ที่ผมนะ เห็นปะโอเคประมาณนี้ทุกท่านใครสนใจโทรเบอร์ที่ลงไม่ได้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ